สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไปเดินสำรวจตลาดนัดสวนจตุจักรกันดูนะครับว่ายังมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับมาเดินเที่ยวกันอยู่ไหมนะครับแล้วก็ร้านรวงต่างๆนะครับเขายังเปิดกันคึกคักหนาแน่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับในวันที่บันทึกเทปนี้ก็คือวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณบ่าย 2 โมงแล้วก็อากาศก็ยังคงร้อนเหมือนเช่นเคยนะครับ
50 บาทครับพี่อันนี้55เป็น105 บาท
ข้าวเหนียวกับถั่ว
น้ำแตงโมเท่าไหร่ครับ
น้ำแตงโมปั่น40 บาทพี่ถ้าแตงโมปั่นธรรมดา40ถ้าเป็นแตงโมนมสด50 บาท
อ๋อเพิ่มอีก10 บาท
ใช่ครับพี่ เอาไหมพี่หรือว่าธรรมดา
ไม่ลองกินดูบ้างนมสดกินไหมจะกินได้ไหม
เอาครับพี่
แต่อันนี้เป็นลูก
เดินมาอยู่พักใหญ่นะครับก็ยังไม่พบปรากฏนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่อย่างใดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือว่ายุโรป จะมีแต่คนไทยที่มาเดินเที่ยวเล่นกันนะครับ ร้านที่อยู่ภายในจตุจักรก็ปิดซะส่วนใหญ่ด้วยนะฮะ เดี๋ยว มีปลาไหม ส่งท้ายคลิปนี้กันด้วยบลูเบอร์รี่ปั่นนะครับ เราสามารถที่จะออกมาท่องเที่ยวได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองกันให้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ หรือว่าแอลกอฮอล์ที่สำคัญต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ กดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครได้ที่นี่ B House Channel ครับ